อาณาจักร แอน ทองประสม หา ยี่สิบ ล้านได้คืนแค่หนึ่ง อย่าง รัก ยี่สิบ ปีพลาดแต่งเพราะเล่นตัว อาณาจักร แอน ทองประสม ครองห้างกลางกรุงศูนย์ ยี่สิบ ล้านขนหน้าแข้งไม่ร่วง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมา เป็นเวลานานสำหรับ แอน ทองประสม ที่ช่วงหลังเจ้าตัวก็เริ่มหันไป ทำงานเบื้องหลังแทนในฐานะผู้จัดละครส่องศูนย์การค้าของแอน ทองประสมที่ทุ่มเงินกว่า สิบ ล้าน แต่บอกเลยว่าเมื่อได้เห็นภาพสถานจริงแล้ว ต้องร้องว้าวมันดีมากๆ มี community mall โซนร้านค้า ด้านหน้ากว่า สิบ ล้านซึ่งห้างนี้ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตร ระหว่างแยกคลองตันและแยกพัฒนาการ และนี่คือความอลังการของอาณาจักรแห่งนี้ของเธอ โดยสาวแอนนั้นได้ทำห้างให้นักศึกษามาซื้อมาจับจ่ายซื้อของกันอีกด้วย ทั้งนี้เจ้าตัวยังภูมิใจนำเสนออีกด้วยว่าห้องพัก เอ็น เอส เป็นห้องพักในราคาหลักพันแต่วิวหลักหมื่นเลยทีเดียว แอน ทองประสมเล่าเหตุการณ์ร้องไห้ไม่รู้ตัวหลังโดนขโมยเกือบ ยี่สิบ และตอนนี้ยังไม่ได้คืนสักชิ้นสภาพจิตใจก็ดีขึ้นแล้ว จากกรณีที่ผู้จัดละครและนางเอกชื่อดังแอน ทองประสมถูกคนร้ายบุกเข้าไปลักทรัพย์สินภายในคอนโดมิเนียมหรูย่านทองหล่อ ซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นคนใกล้ตัวคือผู้ช่วยส่วนตัวของแอนและจากการสอบปากคำยอมรับสารภาพว่าสาเหตุที่เอาไป เพราะติดออนไลน์สำหรับรายการทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ และเลยทีเดียวมันเกิดจากความไว้ใจให้เข้าออกบ้านคือมันเกิดจากหน้าที่ ต่อเนื่องที่เขาต้องไปเอาของละครก็เดินเข้าออกได้แต่ของที่เก็บของอ่ะไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่แล้วเขาเข้าไปตอนเราไม่อยู่ ร้องไห้ไหมตอนแรกไม่ร้องเลยเพราะยุ่งมากๆไม่ได้มีเวลาผ่านไปวันที่ห้าพอลิฟต์ปิดปุ๊บก็ร้องโฮเลย ตกใจตัวเองเป็นอะไรรีบดึงตัวเองกลับแล้ว ก็เข้าห้องไปมันมีทุกรูปแบบทุกความรู้สึกเลยแต่มันก็ผ่านไปแล้วค่ะ